สวัสดีครับ ผม Foon จาก Alpha Project นะครับผมไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีนะครับ พอดีช่วงนี้งานยุ่งจริงๆนะครับผมแล้วก็ มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นในชีวิตเยอะมากอย่างที่ Alpha ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่า ช่วงนี้เนี่ยผมก็เริ่มไปฝึกศิลปะป้องกันตัวนะครับที่ชื่อว่า Kali Arnis Eskrima เป็นศิลปะป้องกันตัวที่มาจากฟิลิปปินส์ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบเรื่องของศิลปะป้องกันตัวอยู่แล้ว ก็คือผมมองว่ามันเป็นศาสตร์ที่เราฝึกนอกเหนือจากเรื่องของการฝึกสมาธิฝึกกำลังกาย ฝึกเรื่องของการ coordinate มือ coordinate ร่างกายเราหมายถึงว่า balance ให้มันเข้าให้มันแบบว่ารู้ว่าจะเคลื่อนที่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของพวกนี้มันสามารถที่จะใช้ในการป้องกันตัวได้ ซึ่งเมื่อได้ยินคำว่าป้องกันตัว หลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ยแม่งเป็นแบบของอันตรายนู่นนี่นั่น คือผมก็จะบอกว่าของพวกนี้เนี่ยเราฝึกกันเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะได้ใช้เข้าใจความหมายนะฮะคือผมฝึกยิงปืนผมไม่ได้หวังว่าผมจะต้องไปยิงใคร แต่ผมฝึกเอาไว้เพื่อที่ถ้ามันมีโอกาสที่ต้องใช้ ผมสามารถใช้ได้ นักศิลปะป้องกันตัว นักยิงปืนทุกคนเป็นเหมือนกันมีแนวคิดลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือ ฝึกแล้วเนี่ยขอให้ไม่ได้ใช้อะในสถานการณ์จริงอะเป็นดีที่สุดนะครับ ทีนี้ศิลปะป้องกันตัวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในเฉพาะสำหรับการป้องกันตัวอย่างเดียวนะครับ แต่มันรวมไปถึงในเรื่องของมันเป็นจริง ๆ แล้วมันก็เป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเป็นมันก็เหมือนเทนนิสเหมือนกอล์ฟเหมือนบาสเกตบอลเหมือนฟุตบอลเหมือนอะไรทุกอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ศึกษามานานนะ แล้วก็ดูวิดีโอหลาย ๆ อย่างจับประเด็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับเรื่องของศิลปะป้องกันตัว คือเรื่องของ footwork ครับ footwork ขาสำคัญมากนะครับ แขนคุณจะดูแบบโอ้เท่ดูแบบนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเราไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับ footwork เพราะว่า footwork หรือการเคลื่อนเท้านะครับ จะเป็นตัวที่จะทำให้คุณน่ะสามารถที่จะทำไอ้ท่าต่างๆ ที่คุณฝึกมาเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเคลื่อนเท้า คุณเคลื่อนโมเมนตัมเคลื่อน mass น้ำหนักของร่างกายคุณเนี่ยไม่ถูก ไม่ว่าคุณจะพยายามฝึกท่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างสุดท้ายแล้วมันไม่ลง เพราะว่าน้ำหนักมันถ่ายไม่ถูก แขนมันไปไม่ได้ มันไปไม่ถึง เพราะฉะนั้น footwork เป็นสิ่งสำคัญมาก วันนี้ก็เลยจะมานั่งคุยกันนะครับ ทีนี้ผมขอให้ดูรูปนี้นิดนึงนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีขึ้นมุมขวา ขึ้นมุมซ้ายนะครับ ฉีกออกข้างขวา ฉีกออกข้างซ้าย แล้วก็ลงมุมข้างขวา ลงมุมข้างซ้ายนะครับ 6 ทิศทางนะครับ เป็นแนวลักษณะ 90 กับ 45 องศา ดูตามในรูปจะเห็นชัดๆนะครับ ถามว่า 6 ทิศทางเนี่ยมาจากไหน 6 ทิศทางเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะในศิลปะป้องกันตัวประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะในโซนของทางด้านภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคาลีเอสกริมาไม่ว่าจะเป็นมวยไทยชยานะครับไม่ว่าจะเป็นมวยเสาไห้มวยลพบุรีไม่ว่าจะเป็นศรีรัตน์ปัญจศรีรัตน์นะครับผมจะมีท่วงท่าหรือท่วงทำนองในการเคลื่อนที่เป็นลักษณะนี้หมดเพราะว่ามัน base อยู่บนพื้นฐานแนวคิดที่ว่าเราต้องการให้คนที่โจมตีเราเนี่ยโจมตีเข้ามาในแนวเส้นตรงเมื่อเขาเวลาเขาจะโจมตีเราเนี่ยเขาส่วนใหญ่แล้วคนเราอะนะครับเวลาเราต่อยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายอย่างเงี้ยแต่คือมันวิ่งเข้ามาเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นเวลาที่อะไรก็ตามที่วิ่งเข้ามาเป็นเส้นตรงนะครับลองดูนะครับมือผมอยู่นี่นะมืออยู่นี่นะเวลาเข้ามาเป็นเส้นตรงถ้าผมฉากออกข้างซะ แรงหรือโมเมนตัมที่มันพุ่งมาทางนี้มันไม่สามารถทำอันตรายอะไรเราได้เพราะว่าเราฉากออกมาอยู่ด้านนี้แล้วฉากออกมาอยู่ข้างนี้ฉากออกข้างฉากออกข้างฉากไปข้างหลังฉากไปข้างหลังถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแรงที่พุ่งเข้ามาตรงๆเนี่ยมันจะไม่สามารถทำอะไรคนที่สามารถที่จะฉากออกข้าง45องศาหรือ90องศาได้เลยนะครับอาจจะมีบ้างถ้าเกิดว่าได้รับการฝึกมาว่าเมื่อเข้าแล้วมีการฉากเราจะต้องตีกลับยังไงหรืออะไรซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคระดับ advance นะครับซึ่งผมยังไปไม่ถึงตรงนั้นผมพูดตรงๆผมยังไปไม่ถึงยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังเป็นอะไรที่เราก็ยังต้องฝึกกันต่อไปนะครับแต่ถามว่าตรงนี้เนี่ยมันใช้ได้ไหมผมบอกเลยว่ามันใช้ได้แล้วบอกเลยว่าโปรแกรม Alpha Project Leg Circuit วันนี้นะครับที่จะนำมาเสนอเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ผมบอกเลยว่าหนักนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ก็อย่างที่ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ circuit ตัวนี้เนี่ยเป็น Calisthenics Circuit Interval ที่เป็น ทำ1นาที พัก 1 นาทีนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับว่าtime under tension นะครับสำหรับกล้ามเนื้อเรานะ ในโปรแกรมนี้ผมขอให้ได้ 1 นาที เรื่องของเรื่องมันคือว่ากล้ามเนื้อขาเราเนี่ยโดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ มันใช้เวลาขาเราต้องอยู่ในการออกแรงอะนะครับ ต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งกว่าที่มันจะเริ่มเกิดอาการปวด เกิดอาการเมื่อย เกิดอาการล้า เกิดอาการพูดง่ายๆว่ามันเกิดอาการฉีกขาดของเส้นใยกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาหลังจากเสร็จเล่นเล่นเสร็จปั๊บเรียบร้อยเราก็มากินให้มันดีๆ ถูกไหมมันก็ทำให้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ พักผ่อนให้เพียงพอมันก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อแล้วก็เสริมสร้างถูกไหมครับสำหรับใครที่ยังเขาเรียกว่าอะไรดี ใครที่ยังไม่ค่อยแข็งแรง ใครที่เพิ่งเริ่มเล่น มาเห็นวิดีโอตัวนี้เป็นครั้งแรกของ Alpha Project ยังไม่เคยดูตัวก่อนๆมาเลยนะ แล้วจะแบบจะลุยโปรแกรมนี้เลยนะ ไม่มีปัญหาสามารถทำได้นะครับ ก็เซตเวลาไป 1 นาทีนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพักให้เพิ่มขึ้น แทนที่จะพัก 1 นาที ก็เปลี่ยนเป็นพัก 2 นาทีซะ สุดท้ายแล้วเนี่ย Calisthenics Interval เป็นเรื่องของการที่คุณ push ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายในเวลา ที่กำหนดเอาไว้นะครับ การออกกำลังกายแบบนี้อย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้ว Calisthenics Interval มันเป็นทั้ง resistance นะครับ โดยการใช้น้ำหนักร่างกาย บวกกับ cardio ในเวลาเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นคุณได้ข้อดี คุณได้จุดเด่นของ weight และ cardio ในเวลาเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะ เขาเรียกว่าสั้นแต่ effective นะครับ ยังไงก็สำหรับตอนนี้ขอฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะครับใน Alpha Project ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ